หลุดอีก ลิซ่า แบล็กพิงค์ ถูกแอบถ่ายบนรถหรู หลุดอีกแล้ว ถูกแอบถ่ายบนรถหรู ถูกแอบถ่ายขึ้นรถหรูไปกับใคร หลุดอีก ลิซ่า แบล็กพิงค์ ปาปารัสซี่ เฉลยเองโสดจริงหรือไม่ ลิซ่าเรียกว่าทั่วโลกกำลังให้ความสนใจ เมื่อในโลกออนไลน์มีการเผยแพร่ภาพที่เผยให้เห็นสาวไทยดีกรีความเก่ง และความดังระดับโลกอย่าง ลิซ่า แบล็กพิงค์ อยู่กับชายหนุ่มคนหนึ่ง ในเวลาพักผ่อนสุดชิลกลางเมืองปารีส โดยสื่อต่างประเทศระบุว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าลิซ่ากำลังเดทอยู่กับลูกชายของกลุ่มธุรกิจที่มั่งคั่งที่สุดในโลก งานนี้ทำเอาเหล่าบิงสงสัยกันยกใหญ่ว่าสถานะหัวใจของสาวลิซ่าไม่โสดแล้วหรือไม่ อย่างไรก็ดีภายหลังถูกเปิดเผยว่าเป็นเฟเดริก อาร์โน และจากชื่อเฟเดริก อาร์โนที่ถูกพูดถึงไปทั่วโซเชียลนั้น เมื่อไปส่องประวัติหนุ่มที่ตกเป็นข่าว โยงเป็นผู้กุมหัวใจของลิซ่าบอกเลยโปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เพราะเขาคือ CEO หนุ่มหล่อวัย 28 ปี แห่ง แท็ก ฮอยเออร์ ลูกชายของเจ้าของกลุ่มธุรกิจ LVMH ผู้เป็นเจ้าของแบรนด์ดังอย่าง Tiffany & Co. Christian Dior Fendi Givenchy Marc Jacobs Stella McCartney โลโรเปียนา เคนโซ เซโฟรา ปรินเซสยอชท์ แท็ก ฮอยเออร์ รวมถึง ชิรีน และบูการี ที่ลิซ่าเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ให้อยู่ด้วย แถมเพิ่งจะได้รับการจัดอันดับอีกว่าเป็นผู้ที่ร่ำรวยมากที่สุดในโลกอันดับหนึ่งประจำปี 2023 ด้วยทรัพย์สินกว่า 7.4 ล้านล้านบาท และล่าสุดก็ยังคงเป็นที่จับตามองอยู่เสมอ เมื่อปาปารัสซี่เจ้าดังของสหรัฐอเมริกาแชะเต็มๆภาพของลิซ่า แบล็กพิงค์ ที่เบเวอร์ลี่ฮิลล์ หลังคอนเสิร์ต Born Pink Pop-Up Experience ลิซ่าถูกพบขณะกำลังรับประทานอาหารเย็นที่ร้าน ในคืนวันเสาร์ 26 สิงหาคม ที่เบเวอร์ลี่ฮิลล์ รัฐแคลิฟอร์เนีย ลิซ่าปรากฏตัวด้วยลุคดูสบายๆ และมีสไตล์สำหรับการออกไปเที่ยวกลางคืน ในขณะที่เธอถูกถ่ายรูปขณะกำลังออกจากร้านอาหารญี่ปุ่นที่โด่งดัง ซึ่งการนี้หลายคนจับจ้องอย่างหนักว่าลิซ่าไปพักผ่อนกับใคร ก่อนที่จะมีเฉลยว่าไอดอลสาวไปกินข้าวกับทีมงาน เมื่อมีคลิปปรากฏออกมาว่าคนที่ขับรถหรูอย่างพอร์ชให้ลิซ่านั่งก็คือผู้จัดการส่วนตัวของเธอนั่นเอง